ไอ้พวกคนเจ้าชู้ ไอ้พวกคนไม่รู้จักพออะ ขอให้มันตายๆไปซะ
พ่อแม่มึงรวย มึงก็พูดได้ พ่อแม่กูจน กูก็พูดได้เหมือนกัน กูก็ไม่ได้เป็นใบ้ กูก็คนเหมือนกัน ตอนกูเกิดมากูก็ร้องเวะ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 เหมือนมึงเหมือนกัน พูดได้ พูดได้หมดทุกอย่าง
เขาก็ดี โทรมาหาตลอด ไอ้เราก็ไม่เคยขัด ก็โทรมาแล้วก็โอนตลอด เขาก็น้องจ๊ะ น้องจ๋า เมียจ๊ะ เมียจ๋า เนี่ย มันเจ็บใจตรงเนี้ย <laughs> แต่ก็โอนให้ ไม่เคยหยุด
อย่างเราเขาไม่เรียกว่าอ้วนหรอก เขาเรียกน่ารักไม่เบา
ถ้าเธอไม่อยากพรากผู้เยาว์ หันมาพรากผู้เฒ่าอย่างเราก็ได้นะ
คันโทรหาเขาแล้วมันติดสาย โทรหาเฮาก็ได้เด้อ มีแต่สิเจ็บใจแล้ว <laughs> อย่าเจอเครื่อง 4,800 ไหมน้อง
เหมือนทำมา 200 อุ๊ย อุ๊ย
โอ๊ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
ให้เลือกไปทะเลกับภูเขา อยากไปเที่ยวไหน
ทะเลแล้วกัน
ขอบใจนะเว้ย ที่แกไม่เลือกเขา
ไม่เลือกมึงด้วยไอ้สัตว์